สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้วันหยุด หยุดนี้เราเป็นการเป็นงานเนี่ยนิดนึงมื้อนี้ วันหยุดนี่ มาขอเอกสารสำคัญจากทางราชการของประเทศโปรตุเกสจ้า คนไทยก็สิเอิ้นกันง่ายๆว่า CID จ้า หรือภาษาอย่างเป็นทางการที่เราแปลออกมาได้ก็คือว่าใบรับรองประวัติอาชญากรรมของเราที่ประเทศ Portugal อยู่ประเทศโปรตุเกสจ้า มื้อนี้เรามาขอเพราะว่าเรารวบรวมเอกสารเพื่อที่จะยื่นขอทำบัตร resident card จ้า ว่าบัตรวีซ่าบัตรเข้าออกประเทศนี้ เพราะว่าอายุการทำงาน อายุที่เราอาศัยอยู่ในประเทศนี้มันก็พอสมควรแล้ว เราสามารถยื่นขอได้ บางคนคือต่างประเทศ คือเขาเข้ามานี่เขายื่นตั้งแต่3 เดือนแรกแล้วจ้ะ แต่ก็รอคิว อันนี้ถือว่าเรายื่นช้าอยู่ ปีกว่าเราจึงยื่น เข้าตรงไหนล่ะเธอ เอกสารทั้งหมดก็คือรวบรวมหมดแล้ว เหลืออยู่สิ่งนี้สิ่งเดียวก็คือใบรับรองประวัติอาชญากรรมของประเทศโปรตุเกสนี่แหละจ้ะ
เขาให้ไทยบ่
Sim.
ย่างหาจนวินพี่น้อง ซั่วสิพ้อ
E aí qual é que era a finalidade que eu já não me lembro?
ไปสถานีตำรวจเขาก็บ่รู้เรื่อง โนเซว่าซั่น
Ah, tá bem, tá bem.
เรามาที่จุนต้าของอัลจิซู
เดี๋ยวไปไทยนะ
Sim, tá bem.
ขณะนี้เราก็รอ
Tá bem. Eu vou aqui fazer, se tiver alguma dúvida, ela já te liga. Tá bem? Ah, então vá, tchau, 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 tchau. Ok.
สภาตำบลอาติซูแม่นบ่
Cidadão estrangeiro, ok. Para you
สี่
Para os dois?
โดย สี่
Dois.
พาสปอร์ต
Agora, um, sim, passaporte.
ของฉันอยู่ในนี่
Olha aí.
เอา เอว ฉันว่าอยู่ในนี่บ่แม่นติ แสดงว่าอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวฉันไปเอาก่อน เอากุญแจรถมา ลืมพาสปอร์ตไว้ในรถแล้วจ้ะ ต้องไปเอาพาสปอร์ต บัว มันวน ทุกคน เบิ่งเหงื่อแตกเหงื่อแตกหน้ากับหน้าสดเด้ บ่แต่งหน้า มั่นใจในความสวยแบบธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ ต่อ ฉันแล่น4 คูณ 100ไปเอาพาสปอร์ต แต่ลืมพาสปอร์ต ทุกคน นึกว่าพาสปอร์ตอยู่ในซองเอกสาร มันบ่แม่น พาสปอร์ตมันอยู่ในกระเป๋า แล่นขึ้นโนนประมาณ 300 เมตร ไปเอาพาสปอร์ต เดี๋ยวแล้วเอกสารเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง ว่ามันสูงส่ำใด ขาจนฟันพี่น้อง ตอนนี้ Taew กำลังเฮ็ดอยู่ Taew กำลังทำอยู่ค่ะ <coughs> ที่นี่คือสภาตำบลอาจิซู หรือบ้านเฮาก็สิเรียกว่าองค์การบริหารส่วนตำบล แต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน แต่ละเมือง มันจะมีอยู่ โอ้ ฮ้อน เอกสาร <coughs> ทั้งหมดที่เฮาแล่นอยู่นี่ เฮาอาจจะแล่นเอกสารเอง แต่ว่าการติดต่อประสานงานก็คือจากออฟฟิศของเฮาจ้ะ จากเสมียน เสมียนจากออฟฟิศของนายจ้างเฮาเป็นคนติดต่อประสานงานให้ แต่ว่าเอกสารทุกอย่างคือเฮามาแล่นเอาจ้ะ Finito. Sim, ok. Muito obrigada. Tchau, Lídia.
Momento.
Tchau.
Bom dia. Queria só fazer uma pergunta.
เร็วๆนี่เพิ่นขอแต่เบอร์ซื่อๆ
Estava aqui a fazer um registro criminal. Eu quando fui concordar com o
ไป เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ได้เอกสารเขาต้องส่งยื่นไปขอประมาณนี้แหละแล้วเอกสารก็จะส่งเข้าที่เมลเราบ่
สิโทรบอกว่าส่งอีเมล
ถ้าเรียบร้อยแล้วเขาก็จะโทรบอก ให้เบอร์โทรไว้ เราก็จ่ายค่าธรรมเนียมไปคนละ 5 ยูโร รวมเป็น 10 ยูโร เดี๋ยวหน้าตาเอกสารเป็นแบบใด เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งจ้ะ เพราะว่าต้องท่าเอกสารเสร็จแล้วเราจะได้เข้าออฟฟิศ พอเข้าออฟฟิศแล้วเดี๋ยวตัวจะเว้ารายละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าการเฮ็ด residência น่ะ บัตรประเทศโปรตุเกสนี่ บัตรประชาชนประเทศโปรตุเกสนี่ มันเฮ็ดแบบใด มันต้องใช้อิหยังแหน่ เราต้องไปไสบ้างนะจ๊ะ อันนี้ก็พามาขอใบรับรองประวัติอาชญากรรมจุนตา เขาอยู่นี่ เขาขอนี่นะ
อ๋ออยู่กับว่า